คุณชีวนาถคุณพ่อของลูกหลอกเอาเงินหญิง อื่นมาใช้จ่ายในครอบครัว เรากลัวกรรมนั้นจะตกกับเราและลูกเราเคยบอกพ่อว่าอย่าเอามายุ่งเกี่ยวกันแต่เราไม่สามารถ หามาให้ลูกเองได้ทั้งหมด เดี๋ยวเดี๋ยวคือคุณชีวนาถมีพ่อที่ไปหลอกเอาเงินหญิงคนอื่นมาเลี้ยงคุณชีวนาถและลูกแล้วคุณชีวนาถไม่เห็นด้วยกลัวว่ากรรมจะมาตก เลยบอกกับเขาว่าคือบอกกับพ่อใช่ไหมว่าอย่ามายุ่งอย่าเอาเงินที่ไปหลอกคนอื่นมาเลี้ยงเรา แต่เราไม่สามารถหามาให้ลูกเองได้หมายความว่าคือถ้าไม่เอาเงินนั้นคุณชีวนาถก็ไม่สามารถที่จะมีเงินเลี้ยงลูกเดี๋ยวเดี๋ยวแยกกันก่อนอ่ะเรื่องที่หนึ่ง ถ้าเรามีพ่อที่กระทำความ ไม่จริงใจกับใครสักคนหนึ่งไปหลอกเอาเงินมาให้เรา มันก็ถูกต้องนะที่เราจะไม่เห็นด้วยเพราะเราคิดว่ามันเหมือนเราเป็นเราร่วมกันเป็นโจรอ่ะ เออใช่ปะ เราร่วมกันทำสิ่งที่มันไม่ถูกต้องมันก็เป็นโจรทีนี้ถ้าเราไม่ร่วมเป็นโจรเราก็ไม่มีเงินจะเลี้ยงลูกอีอันเนี้ยค่ะคุณต้องไม่ร่วมกรรมแล้วคุณก็ต้องขยัน คุณอย่าเอาความรักของคุณที่มีต่อลูกและทำให้ตัวเองก็เป็นส่วนที่สมรู้ร่วมคิดในการที่จะไปเอาเงินของคนอื่นมาอันนี้ก็คง ไม่งามนะลูกมันก็จะกลายเป็นคนนิสัยขี้โกงไปด้วย ก็แยกให้ได้ก่อนว่าหนึ่ง เราจะไม่ร่วมชะตากรรมที่ไม่ถูกต้องและจะพึ่งตัวเองทำกรรมที่ถูกต้องเพื่อจะเลี้ยงลูกเราให้เข้มแข็งนะคะมีเรื่องอย่างนี้ด้วยเหรอคะคุณแม่ชักเริ่ม โอ้น่าสงสารจริงๆเลยนะค่ะ